นี่คือ อี พี สามของ Noob to Pro ใน Lumber Tycoon สอง
โอเค ดูเหมือนว่าจะมีเงินพอแล้วล่ะ โอเคร้อยสามสิบบาท เอาหรือเปล่าครับ ขอบคุณครับ
แต่ว่าเราต้องซื้อรถไม่งั้นเราคือเอ่อ เราจะเอ่อ เอ่อเดินกลับไปช้า ดูสิอยู่ตั้งตรงนั้นแน่ ฉันน่าจะทีหลังฉันน่าจะเลือกที่ดีกว่านี้อะ แต่ว่าช่วยไม่ได้มีหลายคนจองไปแล้วอะ มาเปิดกันเลย <gasps> มันกลิ่นชิ่งอะไรเนี่ย นี่วางตรงนี้ดีกว่า โอเค เราลองตัดต้นไม้แล้วก็มามาวาง อืมใหญ่เกิน เอาท่อนนี้ดีกว่า อีกนิดเดียว โอเค ได้แล้วท่อนนี้ ลองเอามาวางกันทุกคนใกล้มืดแล้วซะด้วย เอาเอาวางวางวาง โอ้ยาวเลย อย่างนี้ดีมากเลย
ตอนนี้เธอก็จะได้เงินเยอะขึ้นแล้วล่ะ
ไปไปขายกัน ใครพูดอ่ะ
กำลังเงินนะคง
โอเค เราไปใส่แล้วก็ wood drop drop drop
Drop off.
อุ้ย เฮ้ยเราได้คนเยอะเลยอะ เราซื้อขวานใหม่กันทุกคนจะได้หัดง่ายขึ้น ด่วน เก้าสิบ อ๋อ โอเคเอานี้ก่อนก็แล้วกัน ขอซื้ออันนี้ค่ะ
โอเค ครับ ขอบคุณครับสำหรับเงินเก้าสิบบาทกด yes อ๋อ มันหล่นจากเคาน์เตอร์นะครับ คุณต้องซื้อก่อน อย่าพยายามขโมยนะครับ
ไม่ได้ของ ช่างเถอะทุกคนเอามา เฮ้ย เราต้องการอันนี้
คุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะครับ
ไม่แต่ว่า เราจะเอานี้แต่ อะไรเนี่ยอะไรอันนี้ร้อยเก้าสิบ ไม่ใช่เอามาดิ เอาเดี๋ยวก่อน โอเคได้แล้ว
อย่าขโมยอีกนะครับ อย่าขโมยนะครับ เข้าใจหรือเปล่าครับ เมื่อกี้คุณทำหล่นจากเคาน์เตอร์ผมก็เลยยังไม่ได้สแกนนะครับ
อ๋อ
<coughs> โอเคเก้าสิบบาท
ตกใจหมดเลย เปิดดีกว่า อู้นี่ดีกว่าอันนี้อีกโอ๊ยอันนี้โคตรสั้นเลยใช้นี้ดีกว่า โหมืดแล้วหมอกเต็มเลย วันฮาโลวีนเลย ใช่ทุกคนช่วงนี้วันฮาโลวีนด้วยสุขสันต์วันฮาโลวีนนะทุกคน โอเค เราจะตัดตรงนี้ ต้นซากุระ ต้นซากุระน่าจะได้เยอะกว่า เราจะต้องขุดไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย อุ้ยเร็วมากเลยอะ เร็วมากเลย เราลืมอ่ะทุกคน โห เร็วมาก อ่ะ เรามีอยู่เจ็ดบาท เราใส่เข้าไป ท่อนยาวเลยทุกคน ไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะเอายาวไม่ยาว ได้ท่อนยาวเลย เอาไปขายดีกว่า น่าจะได้เร็วมากเลยแหละ วิแป๊บเดียว ตอนแรกเหลือเจ็ดบาท ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเก้าบาท โอ้โห หรือว่า เราจะรวยอีกไม่นานทุกคน โอเค วิ อยากรวย นี่มันปุ่มอะไรอะ ปุ่มอะไรอะ อ๋อ เอายาวเท่าไหร่ เอายาวสุดเลย ใหญ่ที่เท่าไหร่ ยาว ใหญ่กับยาวสุดเลย เราจะขุดท่อนนี้ หุย นี่มันเล็กหรือยาวสุดเนี่ย เดี๋ยวนะ
อันนี้จะยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ว่าเล็กลง ก็เอาง่ายดี ไม่เป็นไรขายได้เท่ากัน อืม อ๋อ อันนี้เพิ่มออก ไม่เป็นไร ได้เท่ากัน นี่แค่เล็กกว่า จิ๋วกว่า ง่ายขึ้นที่จะขาย
โอเค งั้นขอยาวพอประมาณก็แล้วกัน นี่ อู้ได้ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว โอเคดูสิรถนี้กี่แบต
อ๋อคุณอยากซื้อขวานใหม่หรือเปล่าครับ ขวานใหม่ถูกนะครับ ดูดีราคาขวานอันต่อไปอะครับ ร้อยเก้าสิบเองนะครับ แล้วแถมคุณจะได้หั่นต้นไม้ได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ
อืมจริงด้วยโอเคโอเคค่ะ
แล้วเจ้าขวานสีเหลืองล่ะครับ ขวานสีอ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ขวานกากโอเคกันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการรถ ฉันเดินเมื่อยขาเมื่อยแขนไปหมดแล้วเนี่ย โอเค แค่ท่อนนี้ แต่ว่าอันนี้มันก็อันนี้ง่ายง่ายแต่ว่าอันนี้ฉันก็ง่ายแล้วนี่ ขุดแป๊บเดียวเอง ฉันไม่ต้องขวานใหม่หรอก เดี๋ยวค่อยซื้อเอารถก่อน ดูเหมือนว่ามันติดแฮะดันเข้าไป ดันเข้าไป อึอึอึเข้าไปเข้าไป
เธอเอาอันนึงออกไปก่อนอันนี้ เธอเอาอันนึงออกก่อนนะ เอาอันนึงออกก่อนไหม เออเอาอันนึงออกก่อน
เอาไหน
เอาอันที่มันติดติดกัน
อะไร มันติดกันอยู่แล้ว แต่ฉันแค่ต้องการเอามันออก ช่วยด้วย ฉันทำสิ่งที่แย่ที่สุด ที่ฉันเคยทำมาก่อน โอเคได้แล้ว
ขอบคุณเราด้วยดี
ขอบคุณ <laughs> เอาไปขายดีกว่า เราต้องการรถจริงๆนะเนี่ย รถน่าจะขนของได้นะ แล้วก็ขายทีเดียวรวดเดียวเลย เก็บซื้อรถ อ๋อมีคน มีคนมีสโอ้โห เขาน่าจะรวยแหละ เอาไปขายใหม่ดีกว่า อืม มีอยู่สองร้อยยี่สิบห้าแล้ว อีกนิดเดียวก็จะซื้อรถได้แล้ว ขวานนี้ดูแข็งแรงกว่าเดิมอีก แต่ขวานเนี้ย อีกแค่สองร้อยบาทก็จะซื้อ เอ่อ รถได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวกันนะ มา เอ๊ะเอามาใส่เลย เอาใส่สิ อะไรกันเนี่ย นี่ โอเค นี่อีกนิดเดียวเอง นิดเดียวเองสู้ๆสู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้เราหน่อย อืมอีกนิดเดียว บอกแล้วทุกคนเราจะซื้อรถให้ได้เลย